สวัสดีค่ะ ไอซ์วรัยพันธ์นะคะ ปัจจุบันไอซ์ก็เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ มีบริษัทส่วนตัวนะคะ ชื่อบริษัท พี เทค Pump and Supply นะคะ บริษัทนี้ก็คือว่าไอซ์นะคะ เป็น dealer นะคะ รับนำเข้าสินค้าเป็นปั๊มนะคะ ปั๊มน้ำ แล้วก็จำหน่ายต่อให้กับโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ เพื่อที่จะเอาไปใช้ในกระบวนการผลิตนะคะ ช่องทางในการจัดจำหน่ายของไอซ์มีหลากหลายช่องทางมากนะคะ เช่นเดียวกับการนำสินค้าจากจีนเข้ามานะคะ แล้วเราจะขายที่ไหนดี วันนี้นะคะ ไอซ์ก็จะมาชี้แนะนะคะ ให้ทุกคนรู้นะคะว่าช่องทางที่เราจะขายเนี่ยขายที่ไหนดีนะคะ กลุ่มลูกค้าของเราคือใครนำเข้าสินค้าจากจีนมาแล้วนะคะ จะเอาไปขายในช่องทางไหนนะคะ เราไม่จำเป็นต้องไปขายบนแพลตฟอร์มบน Facebook แค่ทางเดียวนะคะ เราสามารถที่จะไปขายบนแพลตฟอร์มได้หลาย ๆ แพลตฟอร์มนะคะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok Google Ads หรือจะวางขายหน้าร้านนะคะ หรือเราจะลองให้เพื่อนทดลองใช้ก่อนก็ได้นะคะ แต่ถ้าสมมติว่าใครนะคะที่ทุนน้อยนะคะ ทุนน้อยเนี่ยเราก็เปิดหน้าร้านก่อนก็ได้นะคะ แต่ถ้าสมมติว่าของเรานะคะ ทุนเราเยอะนะคะ เราก็สร้างแบรนด์ของเราไปเลยนะคะทำให้ทุกคนรู้นะคะว่าของเราเนี่ยมีแบรนด์อะไรนะคะ แล้วเราขายอะไรนะคะ ถ้าสมมติว่าเรานำเข้าสินค้าจากจีนมาเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ทุนเยอะเลยนะคะ เพราะว่าสินค้าจากจีนเนี่ยขั้นต่ำมันไม่ได้สูงมากนะคะ เราเอาสินค้าเข้ามาแล้วก็เราก็ตีแบรนด์แล้วก็สร้างแบรนด์ของเราขายได้เลยนะคะ ได้สิ ก็คือสินค้าที่เราเอาเข้ามาจากจีนเนี่ยบอกเลยนะคะว่าเอาเข้ามาทำแบรนด์ได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอย.หรือมอกนะคะ หรือสินค้าเบ็ดเตล็ดทั่วไปนะคะ ที่เอามาทำเป็นแบรนด์ของตัวเองอะค่ะ แรกๆนะคะ ถ้าสมมติว่าเรายังไม่กล้าใช่ไหมคะ เราก็เอาเข้ามาขายก่อน เมื่อไหร่ที่เราขายดีแน่นอนว่ามีคนตัดราคาเราแน่นอนนะคะ ทีนี้เราจะหนีปัญหาอย่างนี้แบบนี้ยังไงนะคะ ก็คือเอามาทำแบรนด์นะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่กำลังลังเลอยู่นะคะว่าจะลงทุนนำเข้าสินค้าจากจีนมาดีไหม หรือจะสร้างแบรนด์ดีหรือเปล่านะคะ ทุกปัญหาที่ทุกคนกำลังลังเลอยู่นะคะ อันนี้ไอเจอมาหมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะทุกคนมั่นใจได้เลย เพราะว่าหลังจากที่เรียนจบไปแล้วนะคะ ไอก็ยังสามารถที่จะให้คำปรึกษาบริการหลังการขายให้กับทุกคนได้นะคะ ถ้าท่านไหนสนใจคอร์สนี้นะคะ สามารถที่จะทักแชทเข้ามาสอบถาม แล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับปัญหาที่ท่านเจอมาก่อนได้นะคะ แล้วก็สำหรับมือใหม่นะคะ ตรงนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ไอซ์มีวิธีแก้ไขปัญหาให้เบื้องต้นนะคะ และหลังจากที่เรียนจบไปแล้วนะคะ ไอซ์มีบริการหลังการขายแน่นอนค่ะ ไม่หนีไม่ทิ้ง สนใจทักแชทเข้ามาได้เลยค่ะ บ๊ายบาย